ดีข้าวเปลือกนะครับบ้าน แก่งเลี้ยวนะครับตำบลหนองใหญ่เมืองจันทร์นะครับมวยปะทะหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ดูว่าเกมยกสองครับ แดงนี่ก็พยัคฆ์เทพ ยังกับนักชกชายครับ พยัคฆ์เทพยอยาวไก่ชน กระดูกการผ่านมวยนี่พอๆกันครับ คนละ 2-3 ไฟครับ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาไล่มันใส่เอกบ้านนี่ไอ้เย้า แต่ไปสักไล่มันใส่เอกให้ลูกน้องเจ้าบ้านนี่ห้วยห้วยห้วยอีหลากู โอ้หงปี
คู่มือนี่เขาฮิตกันด้วยแดง
โอ้ย ซ้ายเอาเย้เฮ้ย เฮ้ย มาดูเอา ซ้ายกับขวาครับ ตัวแต่เป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะไล่มีมั้ย แต่วันนี้ประธาน ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดศรีสะเกษครับท่านกำนันบุญเพ็งศรีนวลอาซอย ฮึบฮึบฮึบ
ท่านกำนันบุญเพ็งนี่แกชอบละมวยหญิงนี่แกชอบ
โอ้
ประธาน นายกสมาคมนะครับนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับใช่ประธานนะครับ เข้าวงในครับ ยกที่3แล้ว8,000นี่ทำอะไรต้องทำครับแข้งมาครับพยัคฆ์เทพ น้ำเงินนี่ก็หมัดขวาไปทีนึง แข้งขวามาใน แทงขวาครับ สาวหนองแคน เลยกดลงมาครับพยัคฆ์เทพกดลงมาแทงไหม ยัด ถูกคู่จริงๆครับคู่นี้ แทงขวาตามด้วยหมัดครับสาวหนองแคนเดินของใน แทงซ้ายไปทีหนึ่ง ขวาตามขวาเอาพยัคฆ์เทพ ด้านหลังนี่เห็นแต่ รอยสักน่าจะเป็นปีกนกอินทรีนะ หรือว่านกฮูก
โอ้ยก็จะเป็นนกกระจอกกูเด้อบ้านนี่ก็ว่า ฮึบเอาขวาเอาขวาลำตัวต่อยขวา ใกล้ๆโดนขวามาครับสาวน้องแคนจับซ้ายขวามา โอ้ ตั้ง ขวางขวางเสียบซ้ายขวา เฮ้ปังซ้ายขวาเอาขว สาวน้องแคนจบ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 แกนศักดิ์กับตรังเป็นขุนศึกเป็นยังไงดาบไส้ ยกที่สี่ครับ
ยกที่สี่แล้ว 8,000 ครับแดงพยัคฆ์เทพน้ำเงินสาวหนองแคน เอา แข่งมาพยัคฆ์เทพโอ้โหโดนปัด หน้าเหนียวหน้าไงนะครับมาแล้วปัดสาวหนองแคนอ้าวหัวต่ำอีกแล้วหัวต่ำอีกแล้ว แทงไหม แทงให้สูงนะแทงให้สูงนะ
ว่าแบนใส่คุดสมุนทั้งหลังบุญไหม แทงขวาต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาสายน้องแกเอาจับเสียบขวา
เอา
เฮ้ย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 ขวา
แล้ว
ขวา ขวามาจับใน ขวา อิงติ้งแล้ว กลัวคุดกับคุดละกู
โอ้พูดมึงสีหน้ายังเอาจริงอยู่
โอ้ ย
แน่จริงลุกขึ้นมาแน่จริงลุกขึ้นมา
สีแหลนกกระเต็นงัวตัว
โอ้โอ้ไขหัวแล้วลูกพี่
ก็ย้อนลูกผู้ท่อนเสียหาคาโตนี่แหละ
โอ้
กันแล้วไป ตามปีนะผมมีดอกกันผมมีดอกนอกก็ต้อหมูเนาะ <laughs>
ไปบอกเนี่ยนั่นเดี๋ยวเราจะมาสู่นอกรอบกินยากอีกเด้ <laughs> อ้าวยกสามนะครับครึ่งทางแล้วเอามันๆให้หนู แดงนี่เพชรมณีน้ำเงินอินทรีขาว วันนี้ก็เสียงอาจจะแหบแห้งนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ก็ขายเสียงบ่อยนะครับ ขายเป็นเงินสดบ้างเงินเซ็นบ้างนะครับขายตลอด
เอาขายได้เสียงไม่ได้ขายตัวได้ นะ
<laughs>
ว่าต่อครับ
นี่โดนเป็นหนึ่งเหลืองนะครับข้อหาแช่จ้อง ฉะนั้นเอามันๆเลยหนู ความเจ็บปวดของนักมวยคือความสุขของแฟนๆฉะนั้นอัดให้เต็มที่ แดงนี่เพชรมณี น้ำเงินอินทรีขาว เอาโค้งครับเอาปล่อยมือ
ข้อเริ่มจะอ่อนแล้วครับหางหักข้อหักไปได้เท่า ต้องแข็งไว้แข็งไว้จับเป็นโอ้ยซ้ายเพชรมณี ขวาเพชรมณี แล้วก็จะเล่นครับวันที่ 11ครับประกบคู่มวยอยู่ที่วัดปราสาท ตำบลปราสาทห้วยทับทันดูว่าต้านไหวหรือเปล่าครับอินทรีขาวครับดูเสียบโอ้ยอิงติ้งแล้ว โอเคครับโอเคคุณหมอเอาโอ้ยโมน้องโมเนี่ยไป มาสองคนดอกเจ้าโอเค ฟื้นแล้ว